ณิชามาซื้อ นี่เลยทุกคน
ไม่เอาวันนั้น
กิฟอีกแล้ว ไหนคะมันครบกันไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ ยี่สิบบาท
มีสีฟ้าอยู่
โอเค
มีสีฟ้า ยังไม่เอายังยังไม่แค่นี้ เอาหนังยาง หนังยางเราตกที่พื้นถนนตอนนั้น
หนังยาง หนังยางเอาสีอะไรคะ
ฟ้า ฟ้าของผม
สีฟ้า
ของพี่ครีม
ต้องเก็บตังค์ไปให้น้องณิชาแล้วทุกคน นี่เลย ก็ร้านกิฟต์ช็อป นี่ไง อ๋อ มันออกเขียวๆ
เรา
มันก็ไม่ใช่กับฟ้า น้องณิชาจะเอาสีฟ้า
แม่มา
เอาอะไรคะ
แม่มาของสีฟ้า
อืม
รถเก๋งมีรถเก๋ง เขารับ
ต้องสี่สิบ ต้องหาเหรียญ
ห้าบาทสิบบาทเลยจ้า
แม่หนูอยากเอาวันนั้นอ่ะ
อันไหนคะ
นั่นสิบบาทจ้า
ถือ
ห้าบาทสิบบาทเลยเลย
ตามหนูมา
ตามน้องณิชายังไม่เสร็จ สีอะไร อ๋อ นี่ไงสีฟ้าลูก นี่ไง นี่ไงสีฟ้า เอาไหม
ตรงกันไหม
อันนี้ยี่สิบ แล้วอันนั้นห้า เป็นยี่สิบห้าบาท เอาเหรียญห้ามา เอาใส่ในนี้ลูก ใส่เหรียญหนึ่ง ไอโอเค ครบ นะ เอาใส่กระเป๋าแม่ก็ได้มา เรียบร้อย ยี่สิบห้าบาท
ยางกับผมอันนี้หนูจะมาตอนนี้เลย
โอเค เอามาเลย โอเค เรียบร้อยกับภารกิจ ในการแบบซื้อกิฟต์ อาหันมาดู สวยยัง หันมา เรียบร้อย สวยงามค่ะ ทีนี้เราก็จะไปซื้อ
อยากซื้อของสีฟ้าอีกอ่ะ
อ่ะ พอแล้ว ทีนี้เราก็จะไปซื้อไก่ ซื้อปิ้งไก่
<laughs> ขนลุก
อ๋อ เราจะซื้อปิ้งไก่ เอาปิ้งไก่ให้น้องณิชา เอาปิ้งไก่ห้าไม้พอวันนี้ โอเค
เฮ้ย สีฟ้า เอาได้ไหมเอา
<chuckles> น้องณิชาอยากได้อะทุกคน
เอาเอาได้ไหมนะนะนะ นะได้ไหมนะได้ไหมนะ
โอ้ นี่เลย ไหนทำให้น้องหน่อย ขอบคุณ มีไฟมีเสียงด้วย
จากร้อยเก้าเก้าโปรโมชั่นร้อย
เดี๋ยวให้น้าทำให้ก่อนแป๊บนึง
นึงนะลูก
นี่ <gasps> ได้แล้ว
ชอบชอบ
นาฬิกา
ขึ้นมาจะมาไม่ขึ้น
ก็จะมันมีหลายแบบนะทุกคน
นี่แบบนี้หายไปแล้ว แบบนี้หายไปแล้วแม่
มีหลายแบบ
แบบนี้หายไปแล้ว
อันนี้คือขายไปแล้วแบบนี้ แต่น้องณิชาเอาแบบ เอาแบบรุ่นนี้ จะเป็นตัวนี้
เพราะมันเป็นสีฟ้าไงถอดแมสได้ไหมหายใจไม่ออก
โอเค หรอ สำหรับเด็กๆก็
แม่ ข้างๆน้องอ่ะข้างๆน้อง
ข้างๆน้อง อ๋อ
น้องทำปาก
อืม น้องก็ชอบเหมือนกัน มันจะมีสกุชชี่แบบ โอ้โห สกุชชี่ สกุชชี่นุ่ม สกุชชี่นุ่มๆด้วยทุกคน มีสกุชชี่นุ่มๆ <laughs> อ่าใส่ให้น้องก่อน
อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นไอ้นี่ไง อ่าห้าบาท ห้าบาทห้าบาทลูกนิ่มๆสามเก้าเองนะไม่ได้แพง ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะลูกนะ โอเคค่ะ
เรียบร้อยเปิดไฟได้
ไอ้นี่น่ารักนะ โอเค เดี๋ยวมากดตรงนี้ไป
กดตรงไหนเปิดไฟ อ๋อ โอเค
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป เดิน ทีนี้เราก็จะ
หายใจ
เอ้ย sorry ทีนี้เราก็จะเดินพาน้องณิชาไปซื้อ เรือให้คุณพ่อชอบใจใหญ่เลย โอเค ได้แล้ว อุ้ยน้อง
ห้าสิบ
แก้วมันแตก <chuckles> แก้วมันแตกนะ <chuckles>
ห้าสิบแปดโมงถูกไหมอ่ะ
ใช่ โอเค
ห้าสิบแปดโมง
<chuckles> นี่เราเดินตลาด ก็จะมีของใช้ของกิน
อันนี้เหมือน
ใช่
หนูแม่หนูก็มีแบบนี้นะ
ร้าน โอ้ มีเห็ดแบบเยอะมากเลย โอ้ เห็ดเยอะมากเลยอ่ะ
อยากกินน้ำปั่นน่ะ
น้องณิชากินยังไม่ได้เพราะว่าแบบ ยังเจ็บคออยู่ แต่ว่าไม่รู้เขาจะมาขายหรือเปล่านะทุกคน ก็คือ เราก็จะมาซื้อเนื้อ เนื้อต้ม เราจะไปร้านเนื้อต้มกัน อันนี้ก็จะเป็น
อยากกินน้ำส้ม
เนื้อแบบบุฟเฟ่ต์ ร้านผักผักสวย ผักสวยมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาซื้อเนื้อกันก่อน อ่ะน้องณิชารอตรงนี้ลูก ยืนตรงนี้ เดี๋ยวคุณแม่เลือกเนื้อ เดี๋ยวเราเลือกเนื้อ โอ้ วันนี้มีอันนี้ด้วย มีเอ็นแก้ว แต่เอาเอ็นได้แล้วเอ็นแก้วได้เนื้อ โอเค
แยกน้ำเพื่อใส่น้ำไปเลย
แยก แยกแจ่ว แยกน้ำได้ไหมคะ หมายถึงแยกแจ่วทำแจ่วต่างหาก คือเอาไป ไปจิ้ม จิ้มกินอ่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอ อันนี้กินเนื้อกัน เนื้อต้ม โอเคค่ะ น่ากินมากเลยนะ มีไหมคะทำ
เช็ดก่อนเช็ดก่อนสกปรก
เช็ดก่อน โอเค
นี่เช็ดนั่นก่อน
กระปุกออมสิน แล้วก็ได้ของกิน
หนูชอบคิตตี้ที่สุดในโลกเพราะมันมีสีชมพู
อ๋อ หนูชอบคิตตี้
แต่ยังไงหนูก็ชอบพี่ฟ้า
อ้าว เมื่อวันนี้หนูบอกว่าหนูจะซื้อสีฟ้าทั้งหมดเลย หนู หนู
มันก็มีสีฟ้าอยู่นี่
หนูฟาวแล้ว อ๋อมี
มันก็มีสีฟ้าอยู่
โอเคมีสีฟ้าที่ตา โอเค เสร็จแล้วเราซื้อของกินครบแล้ว เราซื้อทุกอย่างครบแล้วแล้วเราก็
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่มีสีฟ้า
โอเค
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่มี สีฟ้าคือแบบทีแรกว่าจะให้ให้เอาสีฟ้าแต่ว่ามัน
ซื้อมากิน
<laughs> มันแบบว่าคุณแม่เห็นมันหล่นพื้นตุ๊บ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 กันหมดเลย คุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ไม่ให้น้องณิชาซื้อ
ไม่
จริงๆแล้วมันหล่นพื้นเราต้องเก็บทิ้งอะทุกคน
ตอนนั้นน่ะ
แต่ว่า
ตอนตอนนั้นน่ะ
เออพี่เขาก็เก็บเข้าที่เดิม เราก็เลยไม่ให้น้องณิชาซื้อ
ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
คุณตอนนั้นน้องณิชากำลังจะมาถมใช่ไหม คุณแม่ชวนน้องณิชานะยางรัดผมสีฟ้านั้นตก
ตก <chuckles>
พื้นก็เลยซื้อใหม่เนี่ย
อ่าได้ยางรัดผมสีฟ้า
แต่ไม่ใช่อันเดิม อันเดิมมันจะอ่อนๆเข้มๆ
โอเค แล้วเราก็เดินทางกลับบ้าน
กลับบ้านฟังเพลงได้ไหมอุ้ยชุดลาบูบู
ได้ ได้
อุ้ยชุดลาบูบูอยากได้อ่ะ
<coughs> หนูได้อะไรบ้างแล้ววันนี้ หนูได้นาฬิกา หนูได้ตุ๊กตา วันนี้น้องณิชา
ตุ๊กตาไหน
นี่ไงคะ เอ่อ นาฬิกา แล้วก็ตุ๊กตา ตุ๊กตาออมสิน ตุ๊กตาออมสินร้อยห้าสิบบาท นาฬิการ้อยยี่สิบ แล้วก็
น้องณิชาจะทำอะไรให้ดูกับน้องณิชา
ยี่ แล้วก็ แล้วก็ยางรัดผมกับกิฟยี่สิบห้าบาท ดูน้องณิชาใช้ตังค์เยอะแล้ววันนี้ โอเคทุกคน
นี่ทุกคน
อ่ะน้องณิชาปิดคลิปค่ะเราจะกลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย